สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็อยู่กันที่สนามกีฬาธูปะเตมีย์กองทัพอากาศนะครับนำตัวปืน Smith & Wesson M15-5 Combat Masterpiece เนี่ยมาทำคลิปนะทีนี้นะครับประเด็นเรื่องของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของลูกไดไฟนะครับลูกไดไฟเนี่ยมีประโยชน์นะครับในการที่จะใช้สำหรับฝึกซ้อมในการยิงนะต่างๆนะครับแต่ทีนี้ข้อที่ควรระวังก็คือเรื่องของการหยิบปนกันระหว่างลูกซ้อมนะครับลูกไดไฟเนี่ยกับลูกปืนจริงนะแล้วยิ่งนะครับเป็นแบบถ้าสมมติว่าเป็นสีเดียวกันอีกเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าจะใช้ลูกซ้อมนะครับหรือลูกไดไฟเนี่ยจะต้องแยกขาดจากกันระหว่างลูกกระสุนปืนจริงกับลูกไดไฟนะครับให้ขาดจากกันไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดนะครับในเรื่องของการหยิบจับใช้ปืนนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้พูดถึงประเด็นเรื่องของลูกไดไฟนะครับหรือว่าลูกฝึกซ้อมเนี่ยผมคิดว่าในส่วนตัวค่อนข้างมีประโยชน์เนื่องจากว่าเราจะได้คุ้นเคยนะครับกับน้ำหนักของปืนแต่ละกระบอกนะว่ามันมีน้ำหนักเนี่ยเท่าไหร่จะต้องออกแรงเนี่ยประมาณไหนแล้วก็เป็นการถนอมนะครับเรื่องของเข็มแทงชนวนนะให้ยืดอายุการใช้งานเนี่ยได้อีกยาวนานมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มยิงนะครับในชุดแรกของการยิงวอร์มวันนี้เลยนะ ศูนย์เหนี่ยวไกนะครับ ยิงแบบ double action ยิงช้าๆนะครับค่อยๆจัดศูนย์ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไกไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันเกิดการ surprise shot ก็คือลั่นออกไปเองนะครับนัดที่2ทำแบบนี้นะครับทุกครั้งไปยิงช้าๆ นะวันนี้ผมก็มาเนี่ยค่อนข้างโชคดีนะครับคนน้อย ผมยิงออกไปเนี่ยจำนวนทั้งหมด4นัดนะครับในนัดที่1เนี่ยผมทำการทดสอบศูนย์นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะทีนี้มาดูที่กลุ่มกระสุนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะในปืน Smith & Wesson นะครับ 15-5 ก็ถือว่าได้ผลเนี่ยค่อนข้างดีนะครับนัดที่อยู่มุมบนนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นนัดที่ทดสอบศูนย์ปืนนะครับมันก็จะสูงขึ้นผมก็เลยเล็งเผื่อนะครับลงมานิดหนึ่งนะถือว่าดีมากๆนะครับปืนกระบอกนี้นะ Smith & Wesson นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอีกประมาณสัก1-2 ชุดนะครับอีกรอบหนึ่ง ชุดที่2นะครับผมจะทำการยิงไปที่เป้าเดิมจำนวนเนี่ย5นะครับนัดที่1ยิงช้าๆนะครับก็คือใช้ double action ทั้งหมดเลยนะครับค่อยๆจัดศูนย์ นะให้ดีนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไกเนี่ยไปเรื่อยๆเลี้ยงศูนย์เพิ่มน้ำหนักไกนะครับลั่นออกไป นัดที่2 ทำแบบนี้ทุกๆนัดนะครับ เหมือนกันเลยเล็งที่เดิมนะครับจับเป้าเนี่ยก็คือที่ตำแหน่งเดิมนะครับทุกครั้งไป นะเล็งจี้ที่ตรงกลางนะครับตัว X เล็งศูนย์นะครับเดินไกล ลั่นออกไป นะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมนะครับที่ผมคิดว่าเป็นผลดีนะกับตัวเองนะครับมากๆเลยในการยิงปืน เลื่อนไปนะครับขึ้นไป บวกกับตัวปืนนะครับ Smith & Wesson กระบอกนี้ก็ผมว่ามีความแม่นยำเนี่ยมากๆนะ ยิงจบนะครับทั้งหมด5นัดนะทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะครับเล็งที่เดิมระยะเดิมเป้าเดิมนะครับ กลุ่มกระสุนนะครับชุดที่2ก็ถือว่าพอใจนะครับเพราะว่าไม่ได้แตกกลุ่มกันมากอยู่เนี่ยบริเวณเดิมนะครับก็กอดๆกันนะครับกลุ่มเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะในการยิงปืนนะครับ Smith & Wesson กระบอกนี้ผมคิดว่าไอ้เจ้า686เนี่ยถ้าเผื่อว่าได้ฝึกซ้อมนะครับเช่นเดียวกับกระบอกเนี่ยก็จะทำกลุ่มเนี่ยไม่แตกต่างหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะ ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฝึกซ้อมอย่างเดียวเลยนะ เดินไกลเลี้ยงศูนย์นะครับให้นิ่งๆนะแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวอีกสักชุดหนึ่งนะครับชุดที่2นะครับ กลุ่มกระสุนนะครับในชุดนี้ก็ถือว่าโอเคนะได้ X ไป3นะครับแล้วก็จะมีที่หลุดออกไปจากกลุ่มเนี่ยนัดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นที่เรื่องของการเหนี่ยวไกของผมเองนะครับก็อาจจะเหนี่ยวไกได้ไม่ดีพอนะก็ถือว่าประทับใจนะครับพอใจแล้วนะเดี๋ยวจะซ้ำนะครับอีกชุดหนึ่งไปที่เป้าเดิมนี่แหละ
ทีนี้ลอง แบ่ง เทียบสองท่อนเลยนะครับท่อนหนึ่งคือ
ก็จบลงไปนะครับกับการยิงชุดสุดท้ายนะในส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าพอใจนะครับในกลุ่มกระสุนที่เกิดขึ้นแบบนี้นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกฝนการฝึกซ้อมผมเนี่ยขาดการฝึกซ้อมไปเนี่ยโอ้โหนานมาก แล้วก็พอไปยิงนะครับกับตัว686นะก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้แล้วนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ยไม่ดีเลยนะจึงต้องเข้าสนามเนี่ยบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำการฝึกฝนฝึกซ้อมเนี่ยให้มันดีขึ้นนะฝีมือก็จะพัฒนาขึ้นตามการฝึกซ้อมนะครับตามความขยันเนี่ยตามลำดับนะครับก็ให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกทุกๆคนนะครับที่ห่างหายกับการยิงปืนนะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ